ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เมื่อคืนนี้คิดว่าฝนจะตก ที่บึงกาฬปรากฏว่าฝนไม่ตก ตอนเช้ามาเราก็เลยทำการ รดน้ำให้กับทุเรียนไปเลยนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองครับ อายุเข้าปีที่ห้า ถึงเดือนสิงหาคมนี้ก็จะครบห้าปีเต็มนะครับ ช่วงนี้เราดำเนินการตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ผงอะไรต่างๆรวมทั้งน้ำหมัก แล้วก็เราทำการรดไปเลยนะครับ ระยะนี้นะครับน้ำบาดาลก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับเพราะฉะนั้นการรดน้ำของเราก็ รดได้ทีละต้นนะครับ โดยการใช้สายยางอย่างนี้แหละเมื่อคืนเราก็ทำการรดเหมือนกันนะครับเป็นบางต้น เพื่อรอให้น้ำประปาเขาออกมาในตอนเช้าแล้วเราก็มาทำการรด ทีนี้สำหรับการให้น้ำทุเรียนในฤดูแล้งแบบนี้นะครับเมษาอย่างนี้และต้นใหญ่อย่างนี้นี่สามารถให้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับรดได้ทุกวันไปเลยยิ่งดีนะครับ สังเกตดูสภาพใบของทุเรียนเขากำลังเขียวแก่เข้มอย่างนี้แสดงว่าต้องการน้ำเต็มที่ต้องการปุ๋ย ต้องการอาหารอย่างเต็มที่และอีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะครับเมื่อใบเขาแก่เข้มอย่างนี้จังหวะนี้คือจังหวะที่ควรส่งเสริมทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งอาหารต่างๆให้เต็มที่ไปเลย ความชื้นสัมผัสในอากาศขณะนี้โอเคแล้วนะครับคือความชื้นสัมผัสเนี่ยเหมาะสมกับการที่ใบทุเรียนเหล่านี้เขาจะเจริญเติบโตนะครับ นี่ครับการให้น้ำของเราก็ให้อย่างนี้แหละครับต้นเล็กต้นใหญ่ก็ทยอยให้ไป ทีละเล็กทีละน้อย <coughs> เดี๋ยวถ้าหากว่าฝนตกมาใส่สักหนึ่งครั้งนี่ก็ถือว่าโอเค ส่วนต้นเล็กต้นนี้นะครับเราปลูกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ เดือนหน้านี่ก็จะครบสองปีบริบูรณ์นะครับนี่ครับ ต้นนี้เป็นการปลูกโดยการที่เราทำการเสริมขานะครับเสริมขาสองขาขณะนี้การเสริมขานั้นติดแล้วเรียบร้อย เรามีการตัดหญ้าครับตัดหญ้าเพื่อที่จะ ลดความสูงของหญ้า แต่ในขณะเดียวกันอีกไม่นานพอเรารดน้ำเป็นประจำสม่ำเสมออย่างนี้นะครับ หญ้าเขาก็จะขึ้นมาปกคลุม สำหรับหญ้าใน ฤดูแล้งสำหรับทุเรียนภาคอีสานนี่ถือว่าหญ้านั้นจะคือพระเอกเลย ในการที่จะช่วยห่มดินเก็บความชื้นต่างๆนะครับต้นนี้เราทำการปลูกทดแทนต้นเดิมนี่คือต้นเดิมนะครับเหลือแต่ตอนะครับเนื่องจากว่าในช่วงห้าปีก่อนหน้านั้นเราปลูกทุเรียนในลักษณะถี่จนเกินไปนะครับพอทุเรียนต้นมันโตโดยเฉพาะแถวกลางนี่นะครับโตขึ้นแถวขอบก็โตขึ้นทำให้ อ่าเวลาเข้าสู่ฤดูฝนนั้นเฮ็ดแถวนี้ดินข้างล่างไม่ถูกแสงแดดเลย เมื่อดินไม่ถูกแสงแดดพอเข้าเดือนกรกฎาสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกชุกมาก จึงทำให้ต้นทุเรียนแถวกลางนั้นรากเสียหาย ในที่สุดเราก็ได้ตัดและปลูกใหม่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันเท่านี้สวัสดีครับ